สุสังลปเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา นะครับ การฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา รองศาสตราจารย์ ดร.สุวกิจศรีปัฏฐา
เอเตนะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โหตุสัพพะทา เอ เต นะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โหตุสัพพะทา
เอ เตสังอนุภาเว นะ สัพพโส ทีภวันตุ โน
วิปุลังอราธัง
ตัสสา นุภาเว นะ หะตังตะรา โย พระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ฟังแล้วเฝ้าระวังจิตของตัวเองนะ เสียงสะท้อนย้อนกลับหลายๆ สิ่งหลายอย่าง แต่อย่าลืมเตือนตัวเอง เน้นการปฏิบัติ ดูจิตดูใจตัวเอง แล้วก็ระวัง ฟังแล้วได้ประโยชน์จากการฟัง และนำไปประพฤติปฏิบัติ พิธีกรรมที่สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องทำคือหมายถึงว่า สมาทานกรรมฐานย่อๆ พอเป็นแนวทาง เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ หลังจากนั่งสมาธิก็เป็นกิจกรรมที่ต้องฟังเป็นลำดับต่อไป พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Dhammo me nātho พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Saṅgho me nātho พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Ukāsa ukāsa ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้นมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายจะตั้งสติกำหนดไว้ที่รูปนามปัจจุบัน เพื่อให้เห็นรูปนามเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อให้เห็นแจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
คณะครูจากโรงเรียนเทศบาลบ้านค้อจะได้อาราธนาธรรม
Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andivaраṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกาติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีธรรมกถา พรรณนา อานิสงส์ของการ สมัครสมานสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นเหตุยังความเจริญให้เกิดขึ้น เนื่องด้วยวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สมัครสมานสามัคคี พร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อที่จะ ตั้งใจมาร่วมกัน อาราธนาศีลสมาทานศีล สวดมนต์ทำวัตรเช้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟังพระธรรมเทศนา ปีนี้ก็ไม่ใช่น้อยปีแล้วนะ ที่หน่วยงานหลักเจ้าของเรื่อง ก็คือพุทธสมาคมและยุวพุทธิกสมาคม จังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดจัดงานฟังพระธรรมเทศนา ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยเฉพาะในที่นี้มี นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรี เมืองมหาสารคาม เป็นประธานในพิธี แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบ ท่านผู้ใหญ่ ในฐานะนายกพุทธสมาคมคือท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สุวกิจศรีปัฏฐา นายกพุทธสมาคม และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันดาประดิษฐ์ท่านนายก ยุวพุทธิกสมาคม แล้วก็ที่สำคัญก็คือคณะกรรมการสมาชิกของพุทธสมาคม และยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จัดการกิจกรรมสำคัญนี้ หลายสิบปีมาแล้วจวบจนปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่ ยังคงมั่นอยู่ ในทางพระศาสนานี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง บุคคลองค์กร ที่สามารถทำอะไรแล้ว ทำได้ต่อเนื่อง คนบางคนกลุ่มบางกลุ่มคณะบางคณะ ทำอะไรแล้ว อาจจะเจริญในตอนต้น ดำรงอยู่ได้ในท่ามกลาง อาจจะบุสลายไปในตอนท้าย แต่บุคคลองค์กรหน่วยงานใดก็ตามที่กระทำแล้วในเบื้องต้น สามารถดำรงอยู่ และพัฒนาเจริญมาโดยลำดับ สุดท้ายก็สามารถคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนะ มีคำบาลีว่าสาตัจจะกิริยาวเสนะ สาตัจจะกิริยาวเสนะแปลว่า เป็นไปด้วยอำนาจแห่งการกระทำโดยความติดต่อ เป็นไปด้วยอำนาจแห่งการกระทำโดยความติดต่อ หมายความว่าทำต่อเนื่องกันมาได้ เช่นพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคม จังหวัดมหาสารคาม ท่านนายก ท่านสมาชิกทั้งหลายท่านคิดอย่างไร อันนี้ไม่ได้ถามนะแต่ อนุมานว่า ท่านปรึกษากันอย่างไร ท่านมีวิธีคิดอย่างไร ท่านพูดคุยกันด้วยภาษาไหน แล้วท่านมีเจตนาต่อกันอย่างไร ท่านทั้งหลายจึงได้ จับมือกันแล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมเหล่านี้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นดำรงอยู่ในท่ามกลางพัฒนามาตามลำดับ จวบจนปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่น่าจะตั้งแต่อาตมายังไม่เกิดนะ อาตมาก็ยังเกิดไม่นานนะ แต่ก็น่าจะไปก่อนท่านทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้น การสรรเสริญด้วยคำบาลีว่า สาตัจจะกิริยาวเสนะ ด้วยสามารถด้วยอำนาจแห่งเป็นไปด้วยอำนาจแห่งการกระทำโดยความติดต่อ ตั้งแต่ต้นจวบจนดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันนี้ ท่านทำได้อย่างไร ในขณะตั้งแต่ต้นจวบจนปัจจุบันนี้ระหว่างทาง ท่านทั้งหลายมีความคิดเห็นแตกต่างกันบ้าง แต่สุดท้ายก็สรุปกันได้ด้วยเหตุผล อาตมาจำความได้ก็สมาชิกสำคัญก็ล่วงไปหลายท่านแล้วนะ ถ้าท่านอยู่จนถึงวันนี้หรือทราบได้โดยญาณวิถีใด ก็คงจะภูมิใจนะ ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่ออนันต์พันมณีนี่ล่วงไปก่อนแล้วนะ แล้วก็คุณพ่อชัยวุฒิเสวตอย่างนี้เป็นต้นนะก็ล่วงไปก่อนแล้วสมาชิกสำคัญ ก็คงจะมีความ ภาคภูมิใจปีติยินดีที่ สมาชิกทั้งหลายผู้เป็นกัลยาณมิตรกันสืบต่อทำต่อเนื่องกันมา ทำต่อเนื่องกันมาจวบจนปัจจุบันอาตมาว่าน่าสรรเสริญแล้ว แต่ที่มันน่าสรรเสริญไปกว่านั้นก็คือ เจตนาสำคัญของท่านทั้งหลายนี่ เป็นไปเพื่อพระศาสนา คือเป็นไปเพื่อพระพุทธศาสนา ไม่ได้ทำสักว่า คัจฉิตาโนวัสสิตาฟ้าร้องฝนไม่ตกนะ แต่วันนี้ก็ฟ้าก็ไม่ร้องแต่ก็ฝนตกนะ ไม่ใช่เป็นไปสักว่าฟ้าร้องฝนไม่ตกเหมือนจะกระตือรือร้นกันตอนต้นสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ท่านทำได้อย่างไรอาตมาก็คงจะอนุมานได้ว่าทำด้วยความ สมัครสมานสามัคคีกัน อาตมาได้ยกพระบาลีข้อต้นว่า สัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคีวุฒิสาธิกา แปลเป็นภาษาไทยว่าความพร้อมเพรียงกันของชนทั้งหลายผู้ พร้อมเพรียงกัน สามัคคีวุฒิสาธิกาเป็นเหตุยังความเจริญให้เกิดขึ้น อธิบายง่ายๆว่าความเจริญมันบังเกิดขึ้นได้แก่พุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคมและท่านทั้งหลาย มันเกิดขึ้นมาจากความสมัครสมานสามัคคี บางทีก็ต้องทำใจนะท่านทั้งหลาย อยู่ในบ้านอยู่ในองค์กรหน่วยงานใดเนี่ย มันจะมี สามัญลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งท่านว่า นักวิจารณ์ก็มีเยอะ นักวิเคราะห์ก็มีแยะ นักฉะนักแฉก็มีมาก แต่ที่มันหายากคือนักธรรม นักวิจารณ์มีเยอะ นักวิเคราะห์มีแยะ นักฉะนักแฉก็มีมาก แต่ที่มันหายากคือนักธรรม คนที่จะเป็นคัจฉิตาจะ วัสสิตาจะ ฟ้าร้องด้วย ฝนตกด้วย มันหายากเหมือนกัน ส่วนมากก็ฟ้าร้องมาก่อนเฉยๆ หรอก แต่ฝนก็ไม่ตก บางทีก็ฝนตกอย่างเดียวแต่ฟ้าไม่ร้อง บางทีฟ้าก็ไม่ร้องด้วย ฝนก็ไม่ตกด้วย ฟ้าร้องฝนไม่ตกนี่เก่ง เก่งวิเคราะห์ เก่งวิจารณ์ แต่พอให้ทำก็ไม่ไหว อ้างนั่นอ้างนี่ เขาเรียกว่าทำงานให้อากูล เนี่ย นักวิจารณ์มีเยอะ นักวิเคราะห์มีแยะ นักฉะนักแฉก็มีมาก บางคนก็รู้เรื่องคนอื่นไปทั้งหมดนะ แต่พอเรื่องตนก็ไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปของตนได้ โดยรวมแล้วก็คือท่านทั้งหลายดำรงอยู่ความเจริญอยู่ได้ ก็ด้วยความสามัคคี อาตมาจึงยกบาลีว่า สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงกันของชนทั้งหลายผู้พรั่งพร้อมพร้อมเพรียงกันแล้วเนี่ย เป็นเหตุยังความเจริญให้สำเร็จ ความสามัคคีนี่สำคัญท่านทั้งหลาย คนอีสานสอนกันว่า ให้สามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสิเต อย่าสิเท อย่าสิเพแตกม้าง คือน้ำถืกข้าวเหนียว